สวัสดีครับชาวลัคนาราศีตุลนะครับคลิปนี้เป็นคลิปดวงชะตาในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับรวมทั้งอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับและต้องขอขอบคุณเครื่องดื่มตราสิงห์คำรามครับเครื่องดื่มสมุนไพรจากสมุนไพรและวิตามินแท้ถึงแปดชนิดด้วยกันนะครับสิงห์คำรามบำรุงร่างกายหาซื้อง่ายตามร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตซุปเปอร์สโตร์ร้านค้าตู้แช่ปั๊มน้ำมันทั่วไปขอบคุณเครื่องดื่มตราสิงห์คำรามครับ ชาวลัคนาราศีตุลในเดือนนี้กันยายนเนี่ยโอ้โหดาว ย้ายกันพึบพับพึบพับนะ ดาวประจำตัวเนี่ย ของท่านเนี่ยย้ายทีเดียวเนี่ยเดือนนี้สามราศีเลย วันที่หนึ่ง กันยาเนี่ยยังอยู่ที่มิถุนอยู่นะครับพอวันที่สองกันยาปุ๊บขยับเข้ามาเลย อยู่ในราศีกรกฎพอวันที่ยี่สิบเก้ากันยา ขยับมาที่ ราศีสิงห์อ่านะสามก็เรียกว่าเดินเร็วมากสำหรับพระศุกร์เดือนเดียวก็คือคาบต่อของเดือนเลยแหละนะครับก็คือย้ายมาทีสามราศีงั้น เนี่ย วันที่สองดาวพระศุกร์โคจรจากราศีมิถุนภพสุภะเข้าสู่ภพกัมมะ คือราศีกรกฎเข้าสู่ภพกัมมะดาวศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำ เมื่อโคจรเข้าสู่ราศีธาตุน้ำซึ่งกรกฎเนี่ยเป็นราศีแม่ธาตุนะครับ เป็นราศีแม่ธาตุเนี่ยแกนทวารเนี่ยไฟ น้ำลมดินเนี่ยดินนะครับ เนี่ยแกนทวารเนี่ยจะเป็นแม่ธาตุฉะนั้นกรกฎก็คือแม่ธาตุน้ำทีนี้ดาวศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำใช่ไหมพอเข้าสู่กรกฎปั๊บเนี่ย ได้กำลัง ได้ทั้งกำลังได้ทั้งตำแหน่ง อ่าตำแหน่งคือราชาโชคอ่าดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ ราศีกรกฎนี้ได้ตำแหน่งราชาโชคเขาเรียกว่าราชาโชค หรือตำแหน่งที่ดีนะครับไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองถือว่าดีมากนะครับและอยู่ในภพอะไรภพกัมมะอ่าฉะนั้นแสดงว่าการงานเนี่ยจะสำเร็จได้ดังใจ ตั้งแต่วันที่สองกันยายนจนถึงยี่สิบเก้ากันยาเลยทีเดียวนะก็ถือว่าเป็นจังหวะเดือนที่เรื่องงานเนี่ยประสบผลสำเร็จเพราะดาวศุกร์คือดาวประจำตัวดาวประจำตัวเข้าสู่ภพการงานการงานก็สำเร็จเสร็จดีเพราะเป็นราชาโชคแถมยังอยู่ในคู่ธาตุนะในเรือนธาตุที่ถูกต้อง ดาวธาตุน้ำพอเข้าอยู่ธาตุน้ำนะก็เหมือนน้ำแบบ ไปผสมกันอ่ะ อ่ามันก็ เข้ากันได้อย่างดีงั้นตัวของท่านเองก็จะรู้สึกสบายในเรื่องของหน้าที่การงาน อุปสงค์อุปสรรคอะไรก็รู้สึกโล่งนะอยู่ถูกที่ถูกทางถ้ามีเกณฑ์ในเรื่องของการปรับเปลี่ยนย้ายที่ย้ายทางย้ายตำแหน่งโยกย้ายอะไรก็ตามเนี่ยก็จะอยู่ในที่ที่ดี เพราะดาวศุกร์เข้าสู่ธาตุน้ำนี่ก็ถือว่า work พอยี่สิบเก้ากันยาปุ๊บย้ายมาอยู่ตรงนี้ก็เป็นภพลาภะ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคแหละถึงแม้ว่าดาวศุกร์จะมาอยู่ที่ ราศีธาตุไฟก็ตามนะน้ำมาเจอไฟก็ตามแต่มัน ภพลาภะไงก็เป็นภพที่ดี นั่นก็ถือว่าได้เกณฑ์ที่ดีนะครับได้เกณฑ์ที่ดีวันที่สองนะครับ เรื่องคู่เรื่องเงินนะเนี่ยทายไปทีเดียวเลยเพราะอะไรเพราะว่าดาวพระอังคารเป็นดาวตัวแทนของการเงินเป็นดาวตัวแทนของคู่ครองโคจรเข้าสู่ราศีเมษเป็นเกษตราธิบดี คู่มั่นคงใครยังไม่เจอคู่ก็จะได้เจอคู่นะเรียกว่ามาช่วยเหลือหนุนนำที่ดีทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูดาวอังคารในดวงเดิมด้วยว่าสถิตราศีใดอยู่ภพใดนะถ้าอยู่ในภพดีมีตำแหน่งที่ดีไม่เป็นกาลกินีนั้นไซ รับรองว่าโอ้โหเรื่องทั้งเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องคู่เนี่ย ดีทีเดียวแหละนะครับดีทีเดียวแหละถ้าเกิดดาวอังคารในดวงของท่านเนี่ยอยู่เมษอยู่พิจิกอยู่มังกรนะได้ตำแหน่งดีเป็นราก็เรียกว่าเป็นราศีที่เป็นเกษตรเป็นมหาอุด นะ เป็นมหาจักรเนี่ยก็ดีหน่อยแต่มันเหนื่อยนะถ้ามหาจักรก็อยู่ที่กัน มันเหนื่อยเพราะมันเป็นภพวินาศนะหรือแม้แต่อยู่พิจิก ต่อให้เป็นนิจก็ตามนะ ต่อให้เป็นนิจก็ตามดาวอังคารเนี่ยคือดาวเนี่ยนะถ้าอยู่ในแกนทวารในดวงเกิดเนี่ยไม่ต้องกลัวเสีย ดาวนิจเนี่ยผมว่า ให้คุณนะครับในตำแหน่งดวงเดิมชะตาเนี่ย นะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะแต่ว่าเนี่ย ดาวพวกนี้ถือว่าก็อังคารเนี่ยให้คุณโดดเด่นโดดเด่นเรื่องอะไรการเงินโดดเด่นเรื่องอะไรเรื่องคู่ ไม่ใช่ว่าเรื่องแฟนอย่างเดียวนะคู่นี่หมายถึงคู่ค้าคู่ธุรกิจคนติดต่อคนช่วยเหลือคนประสานงานก็จะเข้ามาได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับชาชาวลัคนาราศีตุลนะถือว่าโอเคเพราะดาวดาวของท่านก็เดินดีดาวคู่ครองก็เดินดีก็ได้ตำแหน่งที่ดีแล้วก็มาช่วยเหลือเกื้อกูลกันโอเคพอสมควรนะเรื่องการเงินไม่มีปัญหา นะ เรื่องการเงินไม่มีปัญหาเพราะว่าเนี่ยอยู่ยาวนะอยู่จนถึงเก้าตุลา ดาวเจ้าเรือนตัวเองก็อยู่ในภพกัมมะต่อภพลาภะ ทำงานแล้วก็สำเร็จสำเร็จเสร็จสิ้นก็ได้ลาภผล ถือว่าค่อนข้างโอเค นะครับครึ่งเดือนหลังนะอ่ะก่อนที่จะไปครึ่งเดือนหลัง พระเอกของเดือนนี้เลย พระเอกของเดือนนี้เลยคือพระราหูพระราหูจะย้ายวันที่สิบกันยายนนะครับจากเรือนสุภะเข้าสู่เรือนวินาศ สู่เรือนวินาศ สำหรับท่านที่ เขาเรียกว่ามีเกณฑ์ของการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆแต่ก็ต้องเป็นการเดินทางคือราหูเนี่ย เข้าภพมรณะเนี่ย ไม่เสียนะถือว่าค่อนข้างโอเคนะเพราะดาวร้ายเข้าภพร้ายไงมันก็หักลบกบหนี้กันไปนะ ราหูเข้าเรือนมรณะไอ้สิ่งที่มันจะพลิกผันไอ้สิ่งที่มันจะแย่เนี่ยมันจะโอเคขึ้นมันจะหยุดขึ้นนะครับเรียกว่าไม่ดีไม่ร้ายสำหรับพระราหูในรอบนี้นะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะพระราหูย้ายตั้งสิบกันยาถึงสามสิบมิถุนามั้งหกห้านู่นนะนะครับยาวเลยงั้นอยู่ในภพมรณะเนี่ย อันนี้ต้องบอกว่าดูจากตรงนี้ดีไว้ก่อน ถึงไม่ดีมากก็ไม่ร้าย อยู่ภพสุภาเนี่ย ไม่ค่อยดีคือดาวพระราหูเนี่ย ก่อนอื่นเนี่ยอยู่เรือนไหนอะไปเรือนนั้นนี่ทำให้เรือนนั้นเนี่ยได้รับผลกระทบ นะครับเข้าไปทำลายเพราะราหูนั้นคือมอดไม้นะกัดกินดวงชะตา ฉะนั้นเข้าสู่ภพร้ายไปก็จบมันก็เข้าไปกัดกินภพมรณะซะก็ดี นะก็ถือว่าดีนะพิสูจน์ได้นะชาวลัคนาราศีอ่า ลัคนาราศี มังกรเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยดาวราหูเข้าภพอริกลายเป็นว่าใช้หนี้หมดใช้หนี้ ดีขึ้นยิ่งใช้หนี้ยิ่งได้เงินเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้นี่จากลัคนาราศีตุลเข้าภพมรณะเนี่ยอะไรที่มันเสียหายอะไรที่มันเคยผิดพลาดอะไรที่มันเคย เรียกว่า คิดว่าเสียไปแล้วหรือไม่ได้อันนี้จะก็จะได้กลับมานะจะเป็นลักษณะนี้นะค่อนข้างโอเคนะฉะนั้นภาพรวมราหูเข้าภพมรณะเนี่ย ตุลเนี่ยโล่งบอกได้เลยว่าตุลเนี่ยโล่งแต่ถ้ายังไงก็ รับส่งท่านให้ดีแล้วกันนะรับส่งพระราหูให้ดีหน่อยเพราะราหูเป็นประเภทว่าเป็นเทพที่ค่อนข้างที่จะ ชอบให้คนบูชาสักการะ นะก็เรียกว่าชอบยอให้ยกยอหน่อยนะก็ ก็เรียกว่าใครที่มีความเชื่อนะในทางด้านพระราหูเนี่ยก็ ไหว้ส่งนะในวันที่สิบกันยานะก็ถือว่าเป็นก็เรียกว่าดีต่อดวงชะตาของท่านเหมือนกันนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะเนี่ย ทิศทางโอเคดาวพฤหัสก็โยกหน้าดวงชะตานะ ดาวพฤหัสโยกหน้าดวงชะตาดาวเสาร์ก็โยกหน้าเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงการเดินทาง เนี่ยในรอบปีสองปีนี้แน่นอนสำหรับชาวลัคนาราศีตุล ดาวพฤหัสเป็นเกษตรอย่างเงี้ย ถือว่าค่อนข้างโอเค คนที่ ประกอบธุรกรรมทำธุรกิจอะไรเนี่ยจะมีชื่อเสียงที่ดีชื่อเสียงโด่งดัง นะปลายปีพอย้ายไปก็ถือว่าไม่เสียหายเพราะอะไรเพราะทั้งดาวพฤหัสและดาวพระเสาร์เนี่ยได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ครับอุดมเกณฑ์คืออะไรครับอุดมเกณฑ์ก็คือณระอุดมเกณฑ์ชาวลัคนาราศีตุลเป็นราศีประเภทคนหรือนระราศีนะอันได้แก่มิถุน กันตุล ธนูและกุม นะครับสัญลักษณ์เป็นมนุษย์คนถือคันชั่ง นระอุดมเกณฑ์ก็คือนระคือโสโลชีโววุโธสุโกเล่าสหัชชะ สหัชชะตนุ พันธุเขาเอาปัตตนิและลาภา ครบเลย นะนระคือโสโลนะ วุโธ ใช่ไหมชีโวใช่ไหมสุโกเล่า สหัชชะ ตนุ พันธุเขาอปติและลาภาเนี่ย ดาวศุกร์ปลายเดือนก็ได้อุดมเกณฑ์ดาวพุธทับลัคนาก็ได้อุดมเกณฑ์ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ก็ได้อุดมเกณฑ์ทั้งสองดวงโอ้โหได้อุดมเกณฑ์ทั้งสี่ดวงในเดือนนี้เอาอะไรอีกนี่ นะจะเอาอะไรอีกของดีๆก็จัดมาให้หมดแล้วแล้วเนี่ยรูปดวงเนี่ยสวยงามเพราะอะไรรู้ไหม พุธเข้าสู่เรือนศุกร์ศุกร์เข้าสู่เรือนอาทิตย์อาทิตย์เข้าสู่เรือนพุธเขาเรียกว่าเกษตรปริวัติ หรือปริวัติเกษตรก็คือเกษตรแลกเรือน นะแลกกันไปแลกกันมาเนี่ยแลกสามต่อไงเนี่ยเขาเรียกว่าดาวทั้งสามดวงนี้ก็ให้คุณเท่ากับเป็นเกษตรทั้งหมด นะก็คือเขาเรียกว่ามีเกณฑ์ของการช่วยเหลือหรือส่งกำลังให้กันนะแลกรถกันขับแลกบ้านกันอยู่เป็นลักษณะเนี้ยฉะนั้นก็ถือว่าให้คุณต่อดวงชะตาถึงแม้ว่าจะไม่เป็นเจ้าของก็จริงแต่เขาแลกกันไงนะฉะนั้นดาวก็จะถือว่าเป็นเกษตรทั้งหมด เนี่ยท่านเห็นไหมดาวพุธไม่ได้เป็นเกษตรดาวอาทิตย์ก็ไม่ได้เป็นเกษตรดาวศุกร์ก็ไม่ได้เป็นเกษตรไม่ได้มีตำแหน่งอะไรเลยเนี่ยทั้งสามดวงแต่ พอเข้าทรงนี้ปั๊บเนี่ยเขาเรียกว่าหกสี่เอี่ยวนะ หกสี่เอี่ยวนั่นคือดาวทั้งสามดวงเนี่ยแยกราศีกัน ต่อให้อยู่ตรงไหนตำแหน่งไหนก็ตามเนี่ย ต่อให้ไม่ใช่เรือนของตัวเองเนี่ยถ้าเรียงกันสามราศีแบบนี้แล้วก็เป็นภพ อริมรณะวินาศด้วย ไม่เสีย ไม่เสียนะให้คุณด้วยอันนี้จากประสบการณ์ นะตำราก็ว่ากันไปตำราไม่มีหรอกไอ้ประเภทนี้หกสี่เอี่ยวเนี่ย <laughs> ไม่ไม่ ไม่มีอยู่แล้วในตำรานะแต่เนี่ยประสบการณ์เท่าที่เห็นดวงชะตาใครนะมีดาวเรียงกันสามจุดเนี่ยแล้วก็ครูบาอาจารย์สั่งสอนมานะ ในเขาเรียกว่าที่ผมได้ศึกษามากับครูบาอาจารย์แล้วก็จากทดลองด้วยตัวเองเนี่ยเห็นดวงของแต่ละท่านที่ส่งมาเนี่ยนะ เรียงกันแบบเนี้ย ไม่ธรรมดาสักคนนะใครมีที่รูปดวงกำเนิดเนี่ยมีศุกร์อาทิตย์พุธเนี่ยแยกราศีจะสลับตรงไหนก็ได้ นะ อันนี้ให้คุณกับดวงชะตานะ แต่อันนี้มันพิเศษตรงที่มันเป็นปริวัติเกษตรด้วยนะครับก็คือแลกเรือนกันด้วยนะครับก็ให้คุณนะครับ สุขภาพอ่าเนี่ยราหูเนี่ยถ้าเข้ามรณะเนี่ยเขาให้ระวังเรื่องนี้แล้วกันสุขภาพ นะครับอย่าดื่มของมึนเมา นะอาจจะไม่ใช่เรื่องของสุราบางคนบอกไม่ได้ดื่มเหล้าก็ไม่เป็นไรแต่บางทีเรื่องของอะไรอ่ะแพ้ยาก็เป็นไปได้นะ อาจจะแพ้ยาอาจจะอะไรอย่างเงี้ยต้องคือต้องดูแลร่างกายนิดนึงมันจะ เขาเรียกว่าราหูเนี่ยเวลาให้โทษเนี่ยมันจะทำให้ตกใจ แบบคาดไม่ถึง อยู่ๆก็ตรวจเจอเอ้ย เป็นอย่างเงี้ยไม่เคยเป็นมาก่อนนะ ร่างกายแข็งแรงทำไมเป็นโรคนั้นเป็นโรคนี้อะไรอย่างเงี้ย บางทีมันจะทำให้ตกใจแต่ว่าอย่าพึ่งเพราะว่ามันไม่ได้ไม่ได้รุนแรงมันอาจจะตรวจ เจอหรือสันนิษฐานว่าจะเป็นบางทีมันอาจจะไม่เป็นหรือถ้าเป็นก็อยู่ในระยะเริ่มต้นที่พอรักษาได้แต่อย่าเพิ่งไปตกใจนะแต่ก็ต้องระมัดระวังไว้นะเพราะราหูเข้าเรือนมรณะเนี่ยก็เน้นเรื่องสุขภาพส่วนอุบัติเหตุคงคงยังครับเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยเดินดีนะเข้าสู่เล็งลัคนานะแล้วไปเกษตรอย่างเงี้ยโอเคดาวพฤหัสก็โยกหน้าคุ้มครองดวงชะตาเนี่ยดาวอุดมเกณฑ์ถึงสี่ สี่ดวงเนี้ยไม่เป็นอะไรง่ายๆอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าลักษณะของราหูเข้าสู่ภพมรณะเนี่ยถ้าจะให้ผลเสียเนี่ย ให้ดูเรื่องสุขภาพสักนิดหนึ่ง นะครับก็ต้องหันมาดูแลสุขภาพบางทีเราอาจจะเคยชิน มันไม่ใช่แค่ของมึนเมาอย่างเดียวนะของหวาน ขนมนมเนยทั้งหลายเนี่ยบางทีมันมันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นกิเลสเหมือนกันนะ ติดบางคนติดไงบางคนติดกาแฟหวานๆติดน้ำหวานติดไอศครีมติด อันเนี้ยมันไม่ใช่ยาเสพติดมันไม่ใช่ของที่มันมึนเมาแต่บางทีมันทำลายสุขภาพในระยะยาวนะก็ ระวังซะดีหันมาใส่ใจสุขภาพนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับเดือนนี้ก็ประมาณนี้นะถือว่าทิศทางดวงชะตาค่อนข้างโอเคนะครับ ก็ โดดเด่นมากเลยแหละมีอุดมเกณฑ์ถึงสี่ดวงแล้วก็ดาวได้ตำแหน่งดีมีนัยยะที่สำคัญนะครับการเงินไม่ต้องห่วงคู่ครองก็ดีนะติดต่อเจรจาสื่อสารใครไม่ได้เจอก็อาจจะได้เจอด้วยเพราะพฤหัสก็โยกหน้าดวงชะตาเข้าจุดดี นะดาวศุกร์ก็ส่งแม่มันมันหลายจุดอะอธิบายไปก็ยาวเอาเป็นว่าดีสรุปนะครับ เข้าก็เรียกว่าดาวมันเข้ารูปเข้ารอยดีมากๆเลยทีเนี้ยจะดีมากดีน้อยก็ต้องแล้วแต่ พื้นดวงของแต่ละคนแต่ภาพรวมต้องได้รับผลดีสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามด้วยนะครับพักนี้ YouTube เอ่อค่อนข้างปิดกั้นไม่ค่อยแจ้งเตือนไม่ค่อย เขาเรียกว่าอะไรเริ่มเริ่มที่จะ เขาเรียกว่าไม่ไม่โปรโมทไม่โฆษณาให้ถ้าอยากดังต้อง ซื้อหรือจ่ายตังค่าโฆษณาเป็นลักษณะนั้นนะแต่ว่าเราก็ทำกันแบบ ง่ายๆอย่างนี้แหละครับนะก็ต้องขอแรงใจจากทุกท่านช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับแล้วก็ เนี่ยส่งไปให้เพื่อนๆด้วยนะครับให้ติดตามกันเยอะๆนะครับก็ยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านแล้วก็ต้องขอเครื่องดื่มเนี่ยครับขอบคุณเครื่องดื่มตราสิงห์คำรามครับเครื่องดื่มสมุนไพรแปดชนิดนะหาซื้อง่ายตามร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตซุปเปอร์สโตร์ร้านค้าตู้แช่ปั๊มน้ำมันทั่วไปสิงห์คำรามคำรามสู้คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ